สงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าผมหายไปไหน เอาเป็นว่ามานั่งฟังนิทานกันสักหน่อย ผมชื่อซี เป็นเด็กหนุ่มที่มีความฝัน อยากเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่ง ผมได้มีโอกาสออกทริปล่องเรือไปณเกาะมันใน แต่เกิดเหตุไม่คาดฝันจนได้ เรือของผมถูกจมโดยโจรสลัดน่ากลัวตัวใหญ่ และผมที่ว่ายน้ำไม่เป็น ก็ดำดิ่งสู่ก้นทะเล พอลืมตาตื่นขึ้นมาอีกที ผมก็มาอยู่ใน 100 วันอภิมหาเกาะลอยฟ้า วิดวิวหวิวใจ ตื่นตัวเร็วทหาร เพราะเราจะยกพลขึ้นบก Basic Minecraft 101 ตัดไม้ ทำเครื่องปั๊มหิน เครื่องพร้อมแล้วก็ let's go นั่งขุดหินทั้งวันจนเมื่อย ก็ไปสำรวจเกาะต่อ เรื่องราวของโจรมือเบาสืบไป ตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งพี่ trader ณเกาะนี้ก็ขายขยะครับเกาะนั้นเสร็จก็มาเกาะนี้ต่อ
อะไรอ่ะ
และในระหว่างที่ผมกำลังตื่นเต้นกับของบนเกาะอยู่นั่นเอง วัวหายไปไหนอะเพื่อที่ประชากรวัวตัวสุดท้ายจะไม่หนีจากเราไปกั้นทางไหลของน้ำก่อนครับ เท่านี้น้องวัวก็ปลอดภัยสักทีนึง ไปกันต่อ
แม่
ยินดีต้อนรับบ่อน้ำ infinity บ่อแรกของเรา และหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนทำมาหากินครับ เงินเงินเงิน แม่เจ้าทั้งคืนได้แค่นี้เองเหรอ แฟชั่นอยู่แล้วดิวะ ฉันจึงวนกลับมา เอ๊ะ พี่เป็นตัวอะไรอะพี่ นี่อะไรอะแล้วนั่นอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ มีพี่ด้วยเหรอ ได้เวลาหรือเกาะ แตกจนได้ เอาหินจากเกาะเมื่อกี้นี้มาช้อปปิ้ง ชุดเหล็กจะเต็มตัวแล้ว ไว้ทะเลาะกับเทพลักษ์คนดำ ไม่นะ ไปซะแล้วน้องดำ ขยายฟาร์มให้เฮียเจ้าของเกาะ เสร็จแล้วก็โยนทิ้ง ทำที่ปลูกต้นไม้ชั่วคราว แวะทักทายพี่หิวแจ็คแมน จบไปแล้วกับ Epic Fight ก็ใช้ได้นะสำหรับช่วงต้นเกมอะและต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องราวของโจรขุดถ้ำฮ่ายขาวเตียนโล่งเห็นแล้วสบายตา ต่อทางไปดูประตู The End กันสักหน่อย นี่สินะ ประตูแห่งความฝันของฉัน เข้า section ทำงาน แล้วก็ลุย จับน้องมาแก้ผ้า อย่าดื้อกับหมอนที่เธอหนุนยามฝันล่ะ Good night sweet dream จ้า ต้อนรับเช้าอันสดใสด้วยการทักทายเพื่อนบ้าน ปักทอดแก่น monster เกิด บุกเบิกทางใหม่ๆวนไป 10 อันดับฉาก epic boss fight ในโลกอนิเมะที่ผมชอบที่สุด ไปไหนอะ และพี่บนเกาะนี้ก็ไอ้บ้าเอ้ยชุดเพชรราคาถูก ตกเย็นก็มาขยายแพลตฟอร์มการตัดไม้กันสักหน่อย เรียบร้อย
ตุย
ต่อทางไปหาเกาะซากุระ
ดูดีอ่ะ
โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้มันเป็นยาหายใจใต้น้ำครับ ซึ่งจะจำเป็นกับเรามากๆในอนาคต ถ้าถามว่าจำเป็นยังไง เอาไว้เดี๋ยวดูกันไปกันแล้วกันนะครับ แล้วพี่มาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย ซึ่งของที่ขายก็แม่เจ้าเว้ย ไอ้บ้า แค่นี้ก็จบเกมได้แล้วป่ะ มุ่งหน้าไปหาพี่ก้อนเขียว ไวๆควิกๆเลยครับ กากมาก และสิ่งของที่มันปกป้องอยู่เนี่ย ของดีนะแม่คุณ สมแล้วที่เป็น Skyblock Plus อัปเกรดฟาร์มต้นไม้สืบไป เสร็จจากตรงโน้นก็มาทรมานตรงนี้ต่อ ว้ายตาแทบบอดให้มันได้อย่างนี้สิเพิ่งซื้อคอมใหม่ก็ต้องแบบนี้สิวะฉาก epic boss fight รอบที่2มาดูกันว่าผมจะสามารถเอาชนะบอสตัว กาครับไม่ต้องสืบต่อทางไปหาอีบอสปลาไหลตัวดีพูดก็พูดเถอะครับนี่เป็นบอสตัวเดียวเลยก็ว่าได้ที่ผมคิดว่ามันยากอะ่ะงั้นก็ลองเจอนี่หน่อยแผนประตู 2,000 ทิศสุดท้ายก็ไม่ไหวกับเราหรอกไม่เซียนไปเรียนมาใหม่ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนู่นนิดหน่อยก็หล่อละว่าแต่ว่าสีผมของฉันเนี่ยมันเข้ากับสีเพชรจริงๆอ่ะเอา Eye of Ender ไปใส่ประตูแห่งความฝันของเราแน่อาวุธครบมือเชียนะพี่รุ่นนี้ไม่มีกลัวอยู่ละอีบ้าแกมีสามงามว่ะไปก่อนนะครับแต่ไหนๆก็มาแล้วว่ะสักนิดสักหน่อยจะเป็นไรไป แม่ แม่ต้องอย่างนี้สิไปต่อจ้ะแม่ซึ่งการต่อสู้ก็เดิมๆอะครับแต่มีเรื่องราวให้ตกใจนิดหน่อยว้ายไอ้บ้าตกใจหมดนี่นะโทษฐานทำให้หัวหน้าเผ่าตกใจ ดูดีอะ ได้เงินมาก็มาช้อปปิ้งเสื้อผ้าเพิ่มเติมเท่านี้ก็ครบเซ็ตแล้วครับ เฮ้ยฉันจะตัดไม้ให้หมดโลกไปเลยได้เวลานักสำรวจโลกซึ่งสิ่งที่เฮียแกขายเนี่ยผมพูดตามตรงนะครับได้ใช้อยู่ไม่กี่ครั้งหรอกครับเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยการออกสำรวจเกาะวิบวับ Feel the Sun แค่ก็ตามเพื่อนไปเลย ของดีอะก่อนจะไปทำอะไรก็แวะหยอกพี่เบิ้มนิดหน่อย Go to boss ของทิศนี้เหมือนผมจะลืมบอกไปว่า map นี้เนี่ยมันมีบอสของแต่ละทิศซึ่งมันจะเป็นตัวที่เรายิงไม่เข้าครับ เสียงดังเหมือนคนมาเคาะระฆังหน้าบ้านเลยยิงเช็คอีกสักที ซึ่งการเริ่ม boss fight เราต้องเข้าไปในเกาะมันก่อนครับ ว้ายตกใจหมดครับไม่ต้องสืบครับ epic boss fight อีกเช่นเคย <laughs> ไวๆควิกๆครับ ซึ่งบนเกาะนี้แกก็แถมลูกน้องมาด้วย ซึ่งดูไปดูมาแล้วมันก็ดูจะโหดกว่าตัวบอสอีกอะสวัสดีจ้าแรงงานเอ้ยไม่ใช่สิเฉลยของเกาะนี้บริษัทจัดหางาน zero 12 มาช่วยให้ทุกคนมีงานทำแล้วครับนี่สิวะค่อยสมกับเป็นเกาะบอสสักหน่อยไม่ต้องห่วงผมช่วยคุณแน่เสร็จแล้วก็มุ่งตรงกลับบ้านคุณไนท์สวัสดีจ้า รีบๆขยายพันธุ์นะหนูเดี๋ยวพี่จะไปขยายคนต่อซื้อ pickaxe โหดและเกาะมรกตช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็ไปกันต่อ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เฮ้ยเสียงพ่อใครกรนน่ะแม่ก็โอเคอ่ะก่อนจะไปต่อก็มาตามหาต้นตอของเสียงกรนก่อน
เชหาไม่เจออะ
มุ่งหน้าสู่ epic boss fight รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังลองครับ ผมแทบหลับอ่ะ โอเคแหละบริษัทจัดหางาน zero 12 ในเวลาทำการแม่เนื่องจากการระดมทุนใน Kickstarter จึงทำให้ผมได้แรงงานคนทดลองงานคนแรกมาขุด gravel เพิ่มเติมเพื่อรองรับกับคนที่ว่างงานในสังคมปัจจุบันขยายเกาะสักหน่อยการแก่ตกภาพเดิมๆครับทำงานหาเงินไหนๆก็เงินเยอะแล้วลองซื้อ crossbow มาเล่นสักหน่อยเอาของเล่นมาลองใช้กับพี่บึ้มแต่ของเล่นชิ้นนี้ดูเหมือนจะไม่โดนใจนายซีนะ
ตุย
จบเรื่องของเล่นแล้วมาตัดไม้กันดีกว่าครับ เฮ้อเสร็จสักทีหนึ่งเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยยังเหนื่อยกันไม่จบครับมาหาเงินต่อช้อปปิ้งหนังสือเวทมนต์ซื้อเสร็จก็ออกมา enchant วันแต่ในบ้านเดี๋ยวเป็นซึมเศร้าเอานักสำรวจซี let's go ที่ผมมาที่นี่เพื่อขุดแค่นี้แหละครับเพราะผมจะทำ Netherite อัปเกรดเพิ่มเติมพอได้แล้วก็ลงมือ และในที่สุดชุดเกราะของเราก็เป็น Netherite ทั้งตัวแล้วครับใช่ครับหาเงินอีกแล้ว เฮ้ยมีเกาะลอยฟ้าในเกาะลอยฟ้าว่ะเฮ้ยฉันละเบื่อตรงนี้จริงๆจะหลับแล้วเนี่ยแต่ทำไงได้ล่ะครับคนมันต้องกินต้องใช้อะเนาะเอาเตียงมาวางด้วยครับเพื่อขยายจำนวนประชากร อย่าเพิ่งสงสัยกันนะครับว่าผมโกงหรือเปล่าเพราะผมซื้อ Eye of Ender มาจากตาลุงคนนี้แค่ขายจริงๆนะคุณเอาล่ะกลับมาตีมังกรกันต่อเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะตีเสาโทเทมยิงมังกรจบ เก็บไข่มังกรไปฝากลุงที่บ้านเก็บไข่เสร็จก็ let's go เร็วไปควิกๆเลยครับดูเหมือนว่า map นี้เนี่ยจะเขียน command ไว้ให้เรือไม่เกิดครับผมก็เลยเสียเวลาไปสักพักหนึ่งเลยครับเอาเป็นว่ากลับบ้านกันก่อนดีกว่า กลับมาถึงสิ่งแรกที่ผมทำก็คือภารกิจเพิ่มจำนวนประชากร spoil เลยแล้วกันมันเพิ่มประชากรไม่ได้อะดูสิครับมันจะไม่สนใจขนมปังของผมเลยอะตั้งโชว์ไข่มังกรได้เวลาอัปเกรดที่ตัดต้นไม้แล้ว เสร็จสักทีหนึ่งจบจากเรื่องนั้นก็มาทำเรื่องนี้ต่อขุดสนาม boss fight นานๆทีไปจนภัยสักหน่อยสวัสดีครับเอ๊ะปีงานธนูทำไมอ่ะไปก่อนนะครับใหญ่รังแตนสักหน่อย ไอ้บ้าเอ้ยนี่บอสรองนะเว้ยยังมีสมมากกว่าบอสหลักของแต่ละทิศอีกอะขยะครับไปกันต่อรู้ทั้งรู้ว่าบอสมันยิงไม่เข้าอะ เอาซะและก็อีกเช่นเคยครับ epic boss fight อีกละ สักทีหนึ่งปวดหลังเว้ยแกก็ตามเจ้าของแกไปเลยปิ้ว ซึ่งของในเกาะนี่ก็นับว่าโอเคละมั้ง ก็ฉันมีหมดแล้วอะและต่อจากนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนหาจะแมงมุมสืบไปได้แล้วก็มา craft backpack อัปเกรดปิ้งปองปิ้งปอง เฮ้ย กลับมาก่อน ลืมความเศร้าแล้วมาอัปเกรดกระเป๋ากันดีกว่าครับ เท่านี้เราก็มีกระเป๋าระดับทองคำไปใช้แล้วครับใหญ่ๆแบบนี้สิเจ๊ชอบอะแต่มันยังไม่พอหรอกนะ ยินดีต้อนรับกระเป๋าระดับ Netherite พูดตามตรงนะครับกระเป๋าใบนี้เนี่ยกว้างกว่าห้องผมซะอีกอะขออีกสักนิดสักหน่อยจะเป็นไรไปอาจื๋ยโดนเจ้าบ้านยิงไอ้ปื๊ดขอรัน ทำมาหากินอีกเช่นเคยครับทุกคนเริ่มเบื่อกันหรือยังครับตอนนี้ก็เริ่มเบื่อแล้วว่าวันนี้ทั้งวันผมไม่ทำอะไรเลยครับนอกจากตัดไม้อะไอ้บ้าอย่างกับชีวิตหลังเกษียณน่ะต่อไปหาพี่พีทักทายพี่พี ยิงพี่พีปล้นของพี่พี ลาก่อนพี่พี ครับเครื่องป้อนอาหารเท่านี้เราก็จะมีคนคอยป้อนข้าวป้อนน้ำแล้วครับทำทางลัดไว้มาแลกเงินสักนิดสักหน่อยซื้อโทเทมเพื่อไปปราบลูกพี่เบิ้มของเรา เอาจริงป่ะถึงมันจะดูยากแต่ว่ามันก็ตายง่ายอยู่เหมือนกันนะ เอาจบแล้วเหรอแหมลูกพี่บึ้มมีของดีก็ไม่บอกอ่ะจะได้รีบมาหา เสร็จจนได้เดินทางไปทำงานครับชีวิตหนุ่มออฟฟิศวนไปแวะแลกดินครับผมจะเปลี่ยนเกาะลอยฟ้าให้เป็นเกาะจริงๆขึ้นโครงเกาะกันก่อนเนื่องจากผมมีประสบการณ์ในการสร้างเกาะมาจาก100 วันที่แล้วเพราะฉะนั้นการทำเกาะลอยฟ้าอันนี้ก็เป็นเรื่องหมูสำหรับผมและในระหว่างนั้นก็มาดูนี่กันครับขอบคุณ fan art จากคุณโอลิเวียด้วยนะครับถึงพันจะนานไปสักนิดนึงไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่าถ้ายังอยู่แล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะซึ่ง fan art ของคุณโอลิเวียก็จะถูกบรรจุลงไปในอิโมจิของช่องเราด้วย
แล้วอิโมจิใช้ไงอ่ะเป้
และใช่ครับช่องของเรามีระบบ Membership แล้วครับซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ50 บาทก็จะได้เข้า Discord อย่างเป็นทางการของชนกลุ่มน้อย community และก็ได้ดูคลิปใหม่ก่อนใคร1 สัปดาห์เชียวนะตั้ง1 สัปดาห์เนี่ยจบเรื่องสร้างเกาะก็มาสานต่อเรื่องของเกาะเหนือเกาะลอยฟ้า ว้ายตกใจหมดผมลืมตัวนี้ไปเลยนอกจากปลาไหลตัวนั้นแล้วยังมีตัวนี้อีกนี่หว่าที่มันดูจะโหดอะแต่ก็ไม่ไหวกับเรา อย่าคิดจะลี่ลองกับพี่ไอ้น้องรอคอยมาเนิ่นนานปีกแมลงสาบลูกพ่อและก็เป็นหน้าที่ของเด็กชายซีในการอวดของเล่นใหม่ของเขาเหินฟ้า ทุกคนทันมุกนี้กันไหมครับเหินฟ้าแบบละครอะ เด็กชายซีเลิกเห่อปีกแล้วก็แวะมายิงเป้ากันสักหน่อยเงย อะไรอะและผมก็สนอยู่แดนนรกอีกสักพักหนึ่งเลยครับเคลียร์ monster ที่เกิดในเกาะเราพวกแกมาจากไหนเนี่ยเขา หมดจนได้ปักไฟด่วนเลยเมื่อตะกี้นี้ยังกับ Doomsday แน่ออกลูกออกผลกันเยอะๆนะรับชมนกเพลิงที่ไม่ใช่ฟินิกซ์ทำเงินหางานแลกดินว่างเกาะดิ่งพระสุธา ฮ่า เรื่องราวของคนประมาทวนไปทำงานหาเงินสร้างชีวิตใหม่ซึ่งกว่าจะกลับมาใส่สูทชุดดำเฮ้ย ฉันสิให้จัดการแขกไม่ได้รับเชิญทำงานหาเงินทำงานหาเงินเสร็จก็มาสร้างพาราไดซ์ของพวกเราจัดการพี่หนืดต่อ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 ปักไฟปักไฟปักไฟแลกเงินแลกเงินแลกเงินวางเสาเข็มให้กับบ้านหลังแรกของเรา และก็มาถึงขั้นตอนที่ทำให้บ้านสวยงาม
แม่แปลกๆอะ
ทุบทิ้งทำไม ผมว่ามันยังแปลกๆอยู่อะอันนี้สิดูดีอะ ฟิวหลังคาเสร็จแล้วเหลือตกแต่งอีกนิดหน่อยก็จะเสร็จเรียบร้อยพูดตามตรงนะครับนี่ควรจะเป็นบ้านที่สวยที่สุดที่ผมเคยสร้างมาแล้วล่ะมั้ง
แม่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 
พอสร้างบ้านเสร็จแล้วก็มาตัดไม้กันต่อผมว่าหลังจบคอนเทนต์นี้ผมคงจะโดนกรมป่าไม้เรียกตัวแหงเลยอะตีสลามเก็บข้าวปลูกต้นไม้ขึ้นโค้งไร่ ทั้งวันนี้ก็ทำแค่นี้แหละ ดูตื่นเต้นดีไหม เรื่องราวของเด็กโง่วนไปครับ ลาก่อนนะ pickaxe netherite หลังจากตุยไปก็มาทำไร่นาต่อ เสร็จจนได้เสร็จงานก็ซัดของหวานกันสักหน่อยถอยดาบใหม่กันหมดประโยชน์แล้วตุ้ยทำทางเดินหน้าบ้าน เรียบร้อยเติมความสว่างไสวให้ทางเดินของเรา เอ็งใครเนี่ย พอจัดการแขกไม่ได้รับเชิญแล้วก็มาทำโคมไฟต่อเรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่องตกแต่งนั่นนิดประกอบนี่หน่อยวางเสาเตรียมตัวทำที่เก็บของซึ่งผมขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่ามันสวยกว่าบ้านผมอีกอะขุดหินเตรียมตัวทำที่เก็บของ พอเสร็จแล้วก็แจวเรือกลับไปเริ่มงานกรรมกรกันต่อ น้ำตาจะไหลขอแชร์ครับทุกคนเป็นไงบ้างครับได้ข่าวว่าเด็กๆสอบกลางภาคเยอะแยะเต็มไปหมดหัวหน้าเผ่าคนนี้ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราแบบบึ้มๆกันไปเลยจะปีใหม่แล้วถ้าเกิดยังไม่มีใครอยู่ด้วยก็มานั่งเขาดาวด้วยกันในไลฟ์ของแดดดีนรสิงห์ได้นะฝากไปด้วยครับมีกิจกรรมแจกของด้วยไวๆควิกๆเสร็จละทำทางกันต่อเด็ดดอกนั่นนิดวางดอกนี่หน่อยก็เสร็จแล้วสวยงามตามท้องเรื่องเหนื่อยมาหลายวันละก็ good night sweet dream จ้าเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยการหาหนังเหินเวหาลงจอดณถ้ำนาคาขยายพันธุ์บัวเห็ดได้หนังเยอะพอแล้วก็มาแปะเฟรมรูปภาพสร้างเก้าอี้จัดของลงหีบใช่ครับชีวิตทั้งวันของผมมันก็น่าเบื่อแบบนี้เลยครับเอาอะไรมากอะในเวลาแม่มันน้อยโดเรมีเสกให้บ้านนี้มีชีวิตชีวามากขึ้นแชงการูลูกแชงการาเสร็จแล้วติดไฟบนบ้านสักหน่อยก่อนจะมุ่งไปทำงาน I love my job I love my job I love my job ตามเก็บกล่องบนบ้านวินเทอร์แล้วก็มาดูพลุจากกล่องวินเทอร์ ไหนอะพี่ เรื่องเดิมๆกับคนเดิมๆทำงานเบื่อพอแล้วก็มาหยอกพี่ขาวช้อปปิ้งหนังสือเวทมนต์ again ชังการูลูกชังกะลา ไอ้ก่อนนี้มันไม่มีบอสอย่างนั้นเหรอผมจำได้ว่าผมยิงไปแค่มือปืนของมันนะหายไปไหนอะไอ้นี่คืออะไรอะปี้อยากรู้ก็ต้องหาคำตอบสิแม่คอมพันพ็อกนี่เองอะตามหาต้นอ่อนของต้นเชอรี่ทำไมก็มาสวยดีอะได้แล้วก็วางลงดินเหมือนเดิมแหละ ไม่เพิ่มเติมไม่อะไรทั้งนั้นแล้วก็มาสานต่อเรื่องราวของนักสร้างเกาะทุกคนเบื่อกันหรือยังครับถ้าเกิดยังไม่เบื่อก็พิมพ์แฮชแท็กว่าไม่เบื่อครับหัวหน้าเผ่าให้หน่อยนะขอโทษที่หายไปนานกันนะครับคิดถึงกันหรือเปล่าผมจะพยายามอัพคลิปให้ได้เดือนละ1 ครั้งกันแล้วกันนะครับรวมถึงคลิปพิเศษสำหรับ member ด้วยแต่ตอนนี้ก็ต้องขออุบอิบไว้ก่อนไวๆ quick ๆเสร็จละชั้นแรกก็อย่างที่เขาว่ากันนั่นแหละครับชั้นแรกผ่านไปแล้วชั้นที่2ก็จะตามมาติดๆพอเสร็จแล้วก็จ้วง และเนื่องจากผมอยากจะทำหมู่บ้าน ผมจึงล่อลวงอแมนด้าให้มาจอยปาร์ตี้ของเรา ขยายพื้นที่เต็มตัวทำหมู่บ้าน เอ๊ะ นี่แกเป็นใครเนี่ย
ฮัดชิว
จบเรื่อง importer ก็มาต่อก่อต่อ แล้วก็บ่อน้ำอีกเช่นเคยครับ มันไม่มีและมันวิววิวว่ะต่อก่อยาวไป
แม่แปลกๆอะ
ต่อนั่นเติมนี่ เคลียร์แขกไม่ได้รับเชิญ ต่อทางไปหาแม่มดเพื่อเตรียมตัวฟื้นคืนชีพอแมนด้า ได้ตัวแล้วก็ let's go ค่อยๆแจวค่อยๆแจว วิ่งมาทำไมอะพี่ วิ่งมาทำไมอะพี่ พอจุเสร็จแล้วก็เคลื่อนย้ายกันดีกว่า พี่มาแล้วน้องอแมนด้า และเราก็เข้าสู่ช่วงที่สนุกที่สุดของเรา รอครับ
วิทเนตจังครับพี่
วิทเน็ตเถอะพี่
วิทเนตจังครับพี่
วิกเน็ตแล้วครับพี่ ใช้งานเสร็จแล้วก็เก็บเข้ากรุ แหม่ผมได้ชอบเสียงนี้จริงๆ ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่นะน้อง แจกจ่ายงานให้กับคนในเกาะ ยืมเตียงหน่อยนะ เดี๋ยวเอามาคืน ได้มาแล้วก็วางโลด พอลงเตียงเสร็จก็ไม่หิวใจด้วยการทำไร่ทำนาไหนเข้าไปดูที่เก็บของหน่อยสิว่ามีราขึ้นหรือเปล่า เนี่ยไม่มีราขึ้นแต่มีคนขึ้นไว้ให้คราวหลังจะขึ้นมาอีกล่ะ ตัดไม้สักหน่อยทำเงินหางาน ปากไฟบนไป10 อันดับสิ่งที่ผมเสียดายที่สุดในชีวิต และแกจะเข้ามาโดนทำไมอะอัปเกรดกระเป๋าวนไป อัปเกรดจนสุดแล้วก็มาทำงานหาเงิน ผมเลยเบื่อชีวิตหนุ่มออฟฟิศจริงๆอะตามหาอแมนด้าเพิ่มเติม และชีวิตของผมในช่วงนี้ก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละครับถ้าเกิดรู้ว่ามันจะน่าเบื่อขนาดนี้ ผมก็คงจะไม่รีบจบบอสอะเนื่องจากผมรู้สึกว่าชาวบ้านจากซอมบี้เนี่ยคงจะไม่พอและได้คิดแผนการใหญ่ ชื่อโครงการว่าเด็กนอกเข้ากรุงเราจะอินไว้เด็กเมืองนอกเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านของเรา เพื่อสร้าง engagement ให้อแมนด้าทั้งหลายอย่ามาอยู่ในหมู่บ้านของเราในเวลาเคลื่อนย้าย เข้าไปสิไว้ เฮ้ยก็จะยอมนั่งได้ถลายไปโลดแหมหมู่บ้านเราให้มันฮอตฮิตจริงๆนี่ขนาดยังไม่วางแปลนเลยนะก็มีคนมาจับตามองขนาดนี้ งานเลี้ยงยังไม่วันเลิกลา ผมสสพักเก้าเยอะเขาปิดโครงการแต่เพียงเท่านี้ครับ เริ่มเช้าวันใหม่ด้วยการตัดต้นไม้ หลังจากตัดไม้เสร็จผมก็สถาปนาให้พี่คนนี้ เป็นพ่อครัวประจำเกาะของเรา อิ่มท้องแล้วก็มาวางต้นเชอรี่กันสักหน่อย ฉันละเบื่อตรงนี้จริงๆทำงานที่น่าเบื่อเสร็จแล้วก็มาซื้อสัตว์เลี้ยงที่ pet shop เคลียร์ slime ball ที่ตกอยู่ตามพื้น กิจกรรมลูกผู้ชายวนไป หลังจากตกปลาก็มาทำกิจกรรมกระชับมิตรต่อ สวัสดี ไอตัวเล็ก ในที่สุดเราก็ได้ member เพิ่มแล้วในหมู่บ้านของเรา เคลียร์ขยะของฟาร์ม monster ด้วย ไอ้หนูไอ้หนูวิ่งมาทำไมไอ้หนูฮัชชิเป็นรปภแท้ๆอย่ามาซ่ากับลูกบ้านดูวะ คนแรกผ่านไป คนสองคนสามสร้างรั้วกั้นรปภไปตีลูกบ้านคนใหม่ของพวกเรา มันตีตัวไป2ตัวแล้วอะแล้วก็ทำสิ่งที่เรารัก นั่งรอครับ แลกเพชรเตรียมตัวทำแท่น beacon ไว้ใช้เอง มุ่งหน้าสู่ The End เพื่อไปเอา obsidian และก็ยินดีต้อนรับน้อง beacon ของพวกเรา ก่อนจะไปทำอะไรกับ beacon ก็มาแก้ข้อสงสัยของตัวเองก่อน เช ไปไม่ได้อะก็จะคงต่อเกาะวนไป เหนื่อยละไปทำแท่นวาง beacon กันดีกว่า พักหายใจก่อนเริ่มทำฐาน beacon และก็ยินดีต้อนรับ advancement อันใหม่ที่ทั้งชีวิตนี้ผมก็ไม่เคยจับมันมาก่อนน้ำตาจะไหลขอแชร์ครับ ดูเหมือนต้นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็โอเคแหละแลกเพชรไปเติมเต็มฐาน beacon และชีวิตช่วงนี้ของผมก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละครับทำงานหาเงินเติมฐาน beacon แบบนี้วนไป โอ้มีไอ้นี่ด้วยทักทายวัวเห็ดกลับไปต่อก่อนจะปีใหม่แล้วทุกคนเป็นไงบ้างครับได้ไปเขาดาวที่ไหนกันหรือเปล่าส่วนผมก็อยู่บ้านนั่งทำงานอยู่ตรงนี้แหละครับไม่ได้กลับมาทำนานก็รู้สึกเกร็งๆเหมือนกันใครอยากจะให้ผมเล่นคอนเทนต์อะไรก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะถ้าเกิดว่ามันน่าสนุกมากพอผมจะหยิบยกขึ้นมาและทำเป็นคอนเทนต์หน้าก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเช้าแล้วก็มาหาหินไปสร้างบ้านเนื่องจากตอนนี้จำนวนประชากรเยอะเกินไปแล้วครับทางโครงการหมู่บ้าน zero 12 จึงต้องรีบจัดหาบ้านให้กับลูกบ้านทั้งหมดพอตกค่ำแล้วก็มาทำงานกันสักนิดนึงต่อเติม beacon อยู่อย่างนั้นตื่นเช้ามาก็ลุยงานต่อตกค่ำของวันนั้นผมก็มาขุดหินเตรียมสร้างบ้านให้กับลูกบ้านในหมู่บ้านเช้าวันต่อมาก็มาขุดหินกันต่อ จะไม่น่าจบบอสเร็วจริงๆนะเนี่ยว่าไปแล้วก็มาวางโครงกันดีกว่าหลังที่1เรียบร้อยหลังที่2เรียบร้อยหลังที่3ก็เรียบร้อยวางโครงเสร็จก็เริ่มทำบ้านเชงกรูมุชเชงกราเสร็จแล้วบ้านหลังแรกของเราและผมก็ดำเนินการสร้างหลังที่2ต่อไปหลังที่2เรียบร้อยขึ้นบ้านหลังที่3กันดีกว่าไปไวควิกๆเลยครับเสร็จแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องถ้าพูดถึงหมู่บ้านแล้วจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้น้ำพุครับ มันจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เลยอะทุบทิ้งทำไม ก็โอเคอะตกแต่งน้ำพุเสร็จแล้วผมก็เจอเข้ากับ Watering Trader เครื่องสมก็เป็นแกดีอะ ขยะพอหมดประโยชน์แล้วก็กำจัดทิ้งแกเจอนี่หน่อยหมุนตัวเพื่อเพิ่ม damage
นี่แน่
พอเสร็จสรรพกับ Watering Trader แล้วก็มาทำทางเดินกันนิดนึงหมู่บ้านจะเป็นหมู่บ้านได้ก็ต้องมีแสงสว่างนำทางกันสักหน่อยเสาไฟต้นแรกเสร็จแล้วต้นที่สองก็ตามมาติดๆตรงน้ำพุก็อย่าให้มืดเกินไปเอาปุ๋ยลงดินเพื่อตามหาดอกไม้แต่ผมก็ลืมคิดไปว่านอกจากดอกไม้แล้วก็ยังมีพวกหญ้าพวกนี้นี่แหละหายไปซะเจ้าพวกลูกหลานปีศาจ พระอาทิตย์ยามเช้าออกมายิ้มแฉ่งแล้วแต่ผมก็ยังคงถอนหญ้าอยู่ต่อไป เริ่มเหนื่อยแล้ววิถอนหญ้าเสร็จก็มานั่งสร้างไปเรื่อยทำไมอ่ะก็มันว่างอ่ะเอาเป็นว่ามาพูดคุยถึงบิวนี้กันดีกว่าในบิวนี้เนี่ยผมกะจะมาแก้มือจากตอน100วันโคตรข้างทะเลเดือดที่ผมสร้างบิวได้ไม่ใหญ่นักซึ่งพอมาใน100วันนี้ผมก็รู้สึกพอใจแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดมากกว่านี้ผมว่าหลังของผมเนี่ยคงจะมีเสียงเอ็ดอาร์ตแน่นอนเลยอะผมหวังว่าตอนจบคลิปนี้แล้วทุกคนจะชอบมันนะครับเพราะผมตั้งใจมากๆในการสร้างมันใน100วันหน้าผมจะสร้างอะไรออกมาแบบไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะกับการเดินทางของนักสร้างตัวจิ๋วซึ่งน่าจะมีคนสังเกตกันแล้วว่าผมสร้างบ้านสวยขึ้นต้องขอขอบคุณ Idea Building ใน TikTok ทั้งหลายที่ส่งเสียค่าเล่าเรียนให้น้องซีสามารถสร้างบ้านสวยๆได้แบบนี้จบเรื่องราวของนักสร้างก็เป็นเรื่องราวของพนักงานออฟฟิศหนุ่มวัยกลางคนและในระหว่างที่ผมกำลังเคลียร์ซอมบี้อยู่นั่นเองอ้าวพี่เป็น skin เมื่อไหร่อะ เรียบร้อยแค่นี้ก็รอพี่แกไป skin กลับน่ารักอะเนื่องจากวันที่ผมอัดอยู่นั้นเป็นช่วงคริสต์มาสพอดีก็เลยได้เห็นหีบสุดแสนจะน่ารักแบบนี้หีบแบบแถวยาวก็มี skin ของเขาเว้ยเฮ้ยน่ารักอะ ทำงานเสร็จแล้วก็มาแลกเพชรเพื่อไปเสริมแท่นวาง beacon ก็อย่างที่ผมว่าไปนั่นแหละครับผมมาแก้มือจากคอนเทนต์ที่แล้วมันต้องใหญ่กว่าคูณ2สิและที่ตรงนี้ผมกะว่าผมจะวางตลาดก็เลยทำไม่ให้ใหญ่นัก3ซุ้มเต็มที่แล้วจะเอาอะไรมากวะถล่มไม้โอ๊ก ทำเรื่องราวซ้ำเดิมต่อก่อยาวไปจัดการเปิดซุ้ม แม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยยังอยากจะสร้างบิวเดิมอีกไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูและก่อนจะไปแก้ร้านค้าที่แสนอุบาทอันนั้นผมก็ขอมาทำฟาร์มแกะสุดแสนจะน่ากลัวตัวใหญ่กันก่อน เฮ้ย โงเตอ่างเว้ยซึ่งบิววันนี้ก็เป็นบิวง่ายๆที่ผมชอบใช้สร้างตอนเปิดเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนขำๆซึ่งเป็นบิวที่ได้มาจาก TikTok ขอขอบคุณพระแม่ TikTok ครับผมจะไม่มีวันทิ้งพระแม่เด็ดขาดเลยครับปักไฟสักนิดกัน monster เกิดโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้น่ารำคาญวิและแล้วก็ได้เวลาปรับโฉมกันสมัยไอ้ร้านแบบนี้จะไม่เคยสร้างพอได้ที่แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าโดยตัวร้านนี้ผมก็ไม่ได้สร้างหวือหวาอะไรมากก็แค่สร้างฐานสร้างเสาและก็สร้างหลังคาเรียบร้อยเดี๋ยวลืมปักธง นี่สิเรียบร้อยของจริงพอเสร็จแล้วก็วางบาเรลเท่านี้ร้านค้าในตลาดของเราก็เสร็จไปแล้วร้านหนึ่งขยายแกะในฟาร์มเพิ่มสักนิดเพราะว่าเราจะเปิดกิจการเพิ่มเติมอีกเยอะเชียวล่ะจับน้องมาแก้ผ้าใครยังไม่ถึง18หลับตานะครับทำทางเดินในคอกแกะสักหน่อยเดี๋ยวไม่รู้ว่าต้องเดินทางไหนพูดตามตรงนะครับผมเริ่มรำคาญมันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเวลาแบ่งแกะไปคอกใหม่เพราะว่าเราต้องการแกะสีอื่นอีกมากมายคอกนี้เป็นสีน้ำเงินกันแล้วกันนะพี่สีชอบสีน้ำเงินมันนี่เลยตามมานี่ส่วนคอกนี้เป็นสีเหลืองจับน้องมาแก้ผ้ารอบสองพอแก้ผ้าแล้วก็จับยัดปาก ผมว่าอันนี้ไม่ดี ไม่ดีซุ้มแรกผ่านไปแล้วซุ้มที่สองก็ตามมาติดๆลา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 อะฮะนี่แกลูกใครเนี่ย โอ้ยพอได้ขนแกะมากพอก็มาต่อเติมซุ้มที่สองต่อขยายฟาร์มแกะวางบาเรลถือเป็นอันสิ้นสุดเพิ่มแสงสว่างให้กับตลาดของเราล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 าอะฮะมีเจ้าสิ่งนี้อยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ยคนดูอึ้งฉันอึ้งกรรมการอึ้งใครจะอึ้งต่อคอมเมนต์กันหน่อยนะจบเรื่องของคนโง่ก็มาต่อเรื่องของเด็กเลี้ยงแกะเพิ่มสีแกะวนไปเทศกาลย้อมขนแกะเช้าวันต่อมาผมก็วุ่นอยู่กับฟาร์มแกะสักพักหนึ่งก่อนที่ผมจะมาทำซุ้มอันที่3ซึ่งอันนี้ก็เป็นสีเหลืองสีที่ผมไม่ชอบที่สุดซึ่งเหตุผลก็เพราะว่าสีมันแสบตาเกินไปอะจบเรื่องคนแสบตาก็มาโกนขนแกะกันสักหน่อยทำตลาดมาหลายวันไม่ได้ทำงานนานแล้วทำกันสักหน่อยเจอหน้าแบกหามคนที่สองซึ่งก็ยังเป็น signature ของแกครับหามขยะมาขายพอหมดประโยชน์แล้วก็กำจัดทิ้งเจ้าลามาก็โดนด้วยจบเรื่องคนรังแกลามาก็มาทำไฟรอบหมู่บ้านกลับมาเติมเต็มแท่น beacon กันต่อวน loop เดิมครับทำงานหาเงินเอาเงินแลกเพชรเติมเต็ม beacon พูดตามตรงนะครับวันหลังๆผมเริ่มจะหมดมุกแล้วก็เลยมาขุดหินเล่นและก็ปีนเล่นใน stronghold ไปทั่ว อ่ะแถมให้เดินเล่นไปทั่วเกาะและมาดู command block ซึ่งทำให้ผมรู้ว่ามีบอส piglin ด้วยอ่ะแล้วมันอยู่ไหนวะพอเยี่ยมชมจนหนำใจแล้วก็ดิ่งพระสุธา เผาโทเทมเล่นกิจกรรมยามเหงาของผมเองครับจบเรื่องคนเหงาไปก่อนมาทำฐานของเบียคอนกันต่อวันนี้ผมขอนำเสนอกิจกรรมยามเหงาของหัวหน้าเผ่าทางน้ำ challenge ฟิว ตามนั้น ไม่ค่อยตื่นเต้น2 เต็ม 10อีกสักทีจะเป็นไรไป เป็นคนเท่ไงล่ะน้องธรรมดาพี่เก่งอะและดูเหมือนเด็กชายซีจะเห่อของ เกมโดนแฮกเกมโดนแฮกเกมโดนแฮกกิจกรรมยามเหงาอย่างที่2ของเด็กชายซีจมน้ำ ก็ไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่ ไม่กิจกรรมอย่างที่3ตัดไม้กิจกรรมอย่างที่4นั่งดูสิ่งไม่จำเป็นกิจกรรมอย่างสุดท้ายวางกระถางไว้รอบเกาะแถมซ้อม blocking วันที่99สร้างที่นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นและก่อนจะจบ100วันก็มารำลึกความหลังกันดีกว่าและนี่คือสถานที่บอสตัวแรกที่ทำให้เรารู้ว่าบอสจะยิงธนูไม่เข้าและเปรียบเสมือนกับคุณครูที่ทำให้เรารู้จักโลกนี้มากขึ้นและตัวที่2อีปลาไหลตัวดีที่เป็นหนึ่งในบอสที่ยากที่สุดเลยก็ว่าได้และก็นี่บอสซอมบี้ที่มีดีแค่ตัวใหญ่และก็มีดีที่สนามของฮีแกมี cobblestone ให้เราปล้นเป็นจำนวนมากเลยล่ะถ้าไม่มีฮีแกก็คงจะไม่มีหมู่บ้านของเราในทุกวันนี้และก็พี่บึ้มถึงแม้ว่าหน้าตาแกจะน่ากลัวแต่ความจริงแล้วแกน่ารักนะทุกคนและก็พี่ตัวนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นตัวแกแต่เราก็ได้รู้ว่าแกมีชื่อว่าบอสพิกลินจะให้ข้ามพี่ตัวนี้ไปคงจะไม่ได้เพราะถ้าไม่มีฮีแกเราก็จะไม่มีกระเป๋าขั้นเทพไม่ใช้กันขอบคุณนะพี่วัวตัวใหญ่และพี่ตัวสุดท้ายพี่วินเทอร์บอกตามตรงเลยครับว่าพี่วินเทอร์เนี่ยทำให้ความตื่นเต้นของผมตลอด100 วันนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะเชียวล่ะ เฮ้ย ใครอะ